สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ด่วน ตำรวจไซเบอร์บุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก อ้างพบเกี่ยวข้องพนันออนไลน์ 25 กันยายน 2566 มีรายงานว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ บชสอท หรือตำรวจไซเบอร์ พร้อมกำลังตำรวจหน่วยคอมมานโด นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักที่อ้างว่าเป็นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยวิภาวดี 60 หลังสโมสรตำรวจ หลังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งพักอยู่ภายในบ้านได้ออกมารับทราบหมายค้น บริเวณหน้าบ้านในชุดนอนโดยปฏิเสธการเข้าตรวจค้น โดยอ้างว่าเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจ ล่าสุดพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผบช.สอท.ร่วมเข้าเจรจาขอตรวจค้นแล้ว ความคืบหน้าเปิดประวัติพันตำรวจเอกวชิราหลังตัดสินใจปลิดชีพตัวเองคาบ้านพัก จากกรณีคดีสะเทือนขวัญทั้งวงการสีกากีเมื่อนายธนัชชัยมั่นมากหรือหน่องท่าผาอายุ 45 ปี ลูกน้องคนสนิทของนายประวีนจันคล้ายหรือกำนันนกได้ใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์ สวสทล1กก2บกทลเสียชีวิตกลางงานเลี้ยงภายในบ้านของกำนันนกล่าสุดมีรายงานว่าพันตำรวจเอกวชิรา ยาวไทยสงฆ์หรือผกก.เบิ้มปลิดชีพตัวเองที่บ้านพักเสียชีวิตตามรายงานเปิดเผยว่าผกก.เบิ้มนั้นเป็นคนที่โทรศัพท์ตามให้ไปบ้านกำนันนกก่อนถูกยิงเสียชีวิตโดยผกก.เบิ้มนั้นยังเป็นผู้พาสารวัตรแบงค์ไปส่งโรงพยาบาลและเป็นหนึ่งใน 25 ตำรวจที่โดนคำสั่งเด้งเข้ากรุสปก.ตำรวจไปก่อนหน้านี้ ย้อนเส้นทางของพันตำรวจเอกวชิรา ยาวไทยสงฆ์หรือผู้กำกับเบิ้มกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือกก.ปภ.บชก.จัดเป็นอาวุธหนักที่รวบรวมกำลังพลชั้นยอดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะแต่ละคนจะเข้ามาติดอาร์มปภ.ได้นั้น ต้องจบหลักสูตรนเรศวร 261 หลักสูตรสุดยอดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้น ปัจจุบันผกก.เบิ้มนั้น เป็นผกก.ปภ.บชก.นามเรียกขานสยบ.1 โดยเส้นทางของผู้กำกับเบิ้มนั้นจากลูกชายคนโตของอดีตนายทหารม้าม.1007 ค่ายพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไปพบรักกับครูสาวจังหวัดน่านโตมากับครอบครัวทหารความฝันวัยเด็กนั้นอยากจะสวมเครื่องแบบตามพ่อมาสอบเข้าเตรียมทหารรุ่น 39 เหล่าตำรวจนรต.รุ่น 55 ล่าสุดคนแห่ดูเป็นล้านจอนนี่มือปราบเตือนกำนันนกลั่นออกมาไม่รู้ใครเป็นใครจอนนี่มือปราบอินดี้ฝากข้อความเตือนกำนันนกปมสารวัตรแบงค์ตำรวจทางหลวงโดนยิงดับกลางงานเลี้ยงทำเอายอดวิวพุ่งหลักล้าน เรียกได้ว่าเป็นคดีที่สังคมจับตามองอย่างมากในขณะนี้กรณีตำรวจทางหลวงโดนยิงเสียชีวิตโดยคนร้ายหน่องท่าผาลูกน้องมือขวากำนันนกนครปฐมได้ก่อเหตุยิงตำรวจทางหลวง2นายเสียชีวิต1รายบาดเจ็บ1รายซึ่งผู้เสียชีวิตคือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสวทลกก2บกทลหรือสารวัตรแบงค์ หน่องท่าผา ถูกวิสามัญโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนกำนันนกได้เข้ามอบตัวตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดจอนนี่มือปราบได้ออกมาโพสต์คลิปพูดผ่านทาง Facebook ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบโดยระบุเอาไว้ว่าชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต มันถึงจะยุติธรรมจริงๆน่ะคุณไม่ควรจะต้องไปสั่งการและกระทำกับเขาขนาดนั้นเลย ชีวิตคนมีค่าอนาคตยังอีกยาวไกลพร้อมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวสารวัตรฝากไปถึงกำนันเป็นไปได้อย่าประกันตัวนะน้อง อยู่ข้างในออกมาไม่รู้ใครเป็นใครผมเห็นด้วยกับท่านเรวัตกลิ่นเกษตร คุณน่ะไม่ควรใช้อิทธิพลมาทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพของผม และหลังจากคลิปดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์จนกลายเป็นไวรัลทำเอายอดวิวพุ่งหลักล้านเลยทีเดียวก่อนที่ต่อมานั้นจะมาโพสต์อีกครั้งว่า ออกมาชี้แจงเลยครับเพราะอะไรถึงไม่ตอบโต้และปล่อยให้คนร้ายหลบหนีอย่าให้สังคมประณามว่าขี้ขลาดเกรงกลัวอิทธิพลกำนันผมได้ยินผมก็เหมือนโดนด่าไปด้วยชี้แจงเลยผมจะแชร์ช่วยความคืบหน้าล่าสุดจอนนี่มือปราบสุดเดือดตำรวจรับเงินโจรปล่อยผู้ต้องหายิงสารวัตรแบงค์หนีต่อหน้าลั่นไม่ควรมีสีกากีบนร่างกายจากกรณีมีการออกหมายจับ6นายตำรวจที่ไปร่วมงานเลี้ยงบ้านกำนันนกและมีเอี่ยวกับคดียิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์สวสทล1กก2บกทลเสียชีวิตหลังสอบสวนแล้วพบว่า มีส่วนช่วยทำลายหลักฐานและพาผู้ต้องหาหลบหนีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดดาบตำรวจตรียุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบอินดี้ผู้บังคับหมู่กองกำลังการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบถึงกรณีดังกล่าวว่านี่คือ1ใน6ตำรวจที่ถูกออกหมายจับที่เลวมากๆไม่สมควรที่ต้องมีเครื่องแบบสีกากีสวมใส่บนร่างกายเลย รับเงินโจรจนเคยชินจนลืมเพื่อนร่วมอาชีพของตนที่ถูกยิง ไอ้นิมิตตำรวจจราจรเมืองนครปฐมขับคุ้มกันกำนันออกมาหลังก่อเหตุปลอปืนของมันด้วยเลวสุดๆสมควรที่ถูกตำรวจทั้งประเทศประนามข่าวถัดมาผลชันสูตรหน่องท่าผาพี่ชายลั่นภูมิใจน้องตายอย่างหมาพิษบูไม่ใช่ชิสุ หลังจากที่หน่องท่าผาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญเนื่องจากคนร้ายได้ยิงปืนต่อสู้กับตำรวจหลายนัดทำให้ชุดสืบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางได้วิสามัญหน่องท่าผาหรือนายธนัญชัย มั่นมากอายุ 45 ปีหลังจากที่หลบหนีมาที่ซอยโรงเจร้างหลังวัดแท่นดงรังอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนหน้านี้นายสมชายสุดตาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลหนองกบที่ได้เดินทางมายังบ้านของนายหน่องท่าผาบอกว่ากำลังจะพาญาติของนายหน่องท่าผาไปที่สภ.ท่าเรือซึ่งไม่เคยทราบมาก่อนว่าหน่องท่าผามีพฤติกรรมเป็นมือปืนเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน 3-4 ปีจะเห็นว่าทำมาหากินปกติ ไม่มีนิสัยอันธพาลเป็นคนยิ้มแย้มยกมือไหว้ทักทายตลอด รู้แต่ว่าไปทำงานคุมงานก่อสร้างแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรกับใครแต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ตกใจซึ่งเหตุการณ์นั้นโหดร้ายและ ได้มีการพูดคุยกับทางญาติทราบว่าไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ฟ้องพฤติกรรมของเขาอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านที่หนองท่าผาอาศัยอยู่ระบุล่าสุดที่สถาบันนิติเวชวิทยาพี่ชายพร้อมด้วยครอบครัวของหน่องท่าผาเดินทางมาติดต่อขอรับร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกบตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าทว่ามีช่วงหนึ่งพี่ชายของหน่องท่าผาได้พูดว่า จะไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆเพราะมันจบแล้ว น้องมันตายไปแล้วตายไม่ว่าตายอย่างหมาตนก็ภูมิใจที่มันตายอย่างหมาหมาพิษบูไม่ใช่หมาชิสุทางบ้านลุงผมก็เป็นกำนันคนพื้นที่รู้จักกันหมดอย่างไรก็ตามมีรายงานทางแพทย์ชันสูตรพลิกศพสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจได้ทำการผ่าพิสูจน์ศพพร้อมทั้งรายงานไปยังพลตำรวจตรีสุพิชัย ลิ่มศิววงศ์ผบก.สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเบื้องต้นไว้ว่าร่างกายถูกคมกระสุน 4 จุดได้แก่ 1. ใต้คางซ้าย 2. ลำคอขวา 3. ราวนมขวา 4. หน้ารักแร้ซ้ายกระสุนปืนทำลายกระดูกสันหลัง อก ปอดและตับทำให้เสียชีวิต